สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ห้อง กองร้อยกองบังคับการกรมรักษาฝั่งที่หนึ่งหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับ วันนี้เราก็จะมาสอบถามผู้รู้ครับ คือเจ้าที่กำลังพลของกองร้อยกองการการกรมรักษาฝั่งนะครับ เกี่ยวกับน้องๆ ที่ว่าจะครบกำหนดคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการว่า ถ้าเกิดน้องๆคนใดสนใจ ที่จะเป็นรับราชการเป็นทหารกองประจำการ ในปีนั้นๆ ว่าถ้าเกิดน้องมีวุฒิการศึกษา แล้วน้องสามารถเอาวุฒินั้น มาลดหย่อนเวลารับราชการได้นั้น จะใช้วุฒิอะไรบ้างอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งหนึ่งข้อข้อสองคือน้องๆที่คัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการได้แล้วก็คือหมายความว่าน้องๆที่ได้จับใบดำใบใบแดงได้ แล้วน้องๆน่ะมีวุฒิการศึกษา แล้วน้องๆต้องเอาวุฒิการศึกษาอะไรบ้างที่จะมาลดหย่อนเวลารับราชการ มันเป็นประโยชน์กับน้องๆทั้งหลายนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราจะมาขอคำแนะนำจากเจ้าที่กันนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปหาเจ้าที่กันครับ
สวัสดีครับ ผมพันจ่าเอกสนิทศรีลาโคตรเสมียนร้อยบกกรมรฟหนึ่งครับ เป็นทำหน้าที่ พันจ่ากำลังพลรับผิดชอบงานหนังสือเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์ของทหารกองประจำการที่เข้ามารับราชการครับ วันนี้จะบอก เล่าเรื่องราวถึงสิทธิของน้องๆที่มาเป็นทหารกองประจำการ หลังจากที่ น้องๆเข้ามารับราชการนะครับ ย้อนกลับไปเท้าความตั้งแต่ก่อนเข้ารับราชการ สิทธิ์ในการลดหย่อนนะครับ ในการวันตรวจเลือกเนี่ย น้องๆจะได้รับ เอกสาร ซึ่งพวกเราบางคนก็ไม่ได้เตรียมมาวันนี้จะเล่าเรื่องราวว่าให้เตรียมอะไรมาบ้างนะครับ วันตรวจเลือก ขั้นตอนที่หนึ่ง จะมีคนที่มารับราชการจะมีสองอย่างนะครับมีจับใบดำใบแดง ได้ใบแดงมาเป็นทหาร กับร้องขอเข้ากองประจำการ การร้องขอ จะมีสิทธิ ต่างๆ ดังนี้นะครับโดยการร้องขอ เมื่อ ยื่นวุฒิปวช หรือม หก ได้สิทธิ์ รับราชการหนึ่งปี นะครับส่วนยึดยื่นวุฒิปวสและปริญญาตรี จะได้รับราชการเพียงแค่หกเดือน สำหรับกรณีจับสลากใบดำใบแดง เมื่อจับได้ใบแดง ยื่นวุฒิปวสหรือปริญญาตรี ได้สองอย่างเท่านั้นม หก ใช้ไม่ได้นะครับสำหรับการจับใบแดงแล้วยื่นวุฒิม หก ใช้ไม่ได้ ปวสและปริญญาตรีจะได้รับราชการหนึ่งปี แต่การที่จะได้รับ ลดหย่อนหนึ่งปีนั้นต้องมีคำคำร้องขอลดสิทธิ์ซึ่งสัสดีจะออกให้บางจังหวัดบางอำเภอนะครับบางอำเภอก็ไม่ได้ออกให้ตัวอย่างครับ คำร้องขอลดสิทธิ์ นะครับทีนี้ต้องมี ถ้าไม่มีจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มีปุ๊บกลับมาพอถึงหน่วยเอกสารการขอลดสิทธิ์ ต้องมีตัวนี้ขึ้นไปถึงกพตรทีนี้พอไม่มี เขาจะมีเจ้าที่แต่งตั้งให้กลับไปเอา ไปเอาสอดอสี่สิบที่สัสดีอำเภอ ในนั้นมันจะมีต้นขั้วว่าวุฒิอะไรซึ่งในสอดอสี่สิบที่ทหารถือมาบางคนถือมานั้นมีมีแค่ ภูมิลำเนาให้ไปตรวจเลือกคือเป็นหมายใบนัดครับแต่ว่ามันใช้ไม่ได้เพราะว่าในนั้นมันไม่ระบุว่า มีวุฒิอะไรในวันที่มาคัดเลือกนะครับก็หลังจากนั้นก็ มายื่นสิทธิ์ก็ได้สิทธิ์ตามนั้นนะครับ